นี่คือ line in แล้วก็ปักนี่เลย ดูนะครับ เริ่มจากคูณ1ตามน้ำมิเตอร์ถ้าไม่รู้ค่า เริ่มจะต่ำก่อน นะครับหม้อแปลงเราวัดค่าเราก็ต้องเอาค่ามันเหมือนกัน นะแล้วก็ปรับไปที่เหมือนเดิม นะครับ0โอห์ม ADJ โอเค ดูนะครับแล้วก็วัดเลยครับสองเส้นนี้คือ สองปลายของขดลวดเห็นขดลวดสองเส้นนี้ป่ะ เห็นไหมสองเส้นนี้ออกจากหม้อแปลงเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็ปรับนะครับด้านขาเข้า ว่าหม้อแปลงเป็นยังไง โอเคนะ นี่ค่าความต้านทานของหม้อแปลงขาเข้า เห็นนะครับเห็นนะแล้วอ่านค่าโอห์มมาตัวนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ100ใช่ไหม
ตามองไม่เห็นอะไร
โอเคนะ100คูณด้วย1เห็นไหมได้มา100โอห์ม โอเคนี่ขาเข้า โอเคนะครับดูต่อไปดูอะไรครับขาออกเห็นไหม นี่ขาออกมีกี่เส้นครับ นี่ดูนะ1 2 3 4 5เห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหมครับนี่ขาออกนะมันมีตัวนี้ผ่านอะไรครับผ่าน C ด้วย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราเช็คเฉพาะส่วนที่เป็นขดลวดคือ2เส้นปลายกับ2เส้นหน้านี่เห็นป่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ตรวจสอบนะเราก็ดูสายมันว่าอยู่ไหน มันก็มี2เส้นนี้ นะครับนี่2เส้นนี้เราก็ปรับไป เห็นนะแล้วสังเกตตอนนี้นะครับถ้าเราตั้งค่า นะครับต่ำเกินไปนะครับ ตัวนี้แสดงว่าค่ามันเป็นไงครับน้อยมาก เห็นนะ
ไม่ขึ้น
อันนี้ค่าต่ำเลยเห็นไหมครับ2เส้นนี้ นี่ค่าทานน้อยนะครับ ตัวนี้นะเห็นนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า0เมื่อไหร่นะเราจะวัดค่าไม่ได้แล้ว นี่นะครับ
ครับ
ดูนะปรับไปที่ นะครับสูงสุดยิ่งน้อยใหญ่เลยนะเห็นป่ะ เห็นนะมันวิ่งเหมือนกับ conductor เลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าต่ำมา0ดูนะครับ เนี่ยนะต่ำมา0เราปรับ0ใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะวัดค่าได้ไหม โอเค วัดขาเอานี่ line out โอเคขึ้นเท่าไหร่ครับ
0.1
4ขีด เห็นไหมก็เท่าไหร่ 0 จุด
0.1 9นะครับ ถ้าดูจากเงาครับ
ใช่ไหม 0.8 ใช่ไหม นะจาก0ถึง2ขีดละ 0.2 ตอนนี้เลยมา4 ขีด
2 4 ขีด
โอเคนะนี่เลยมา4ขีดนะเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านมาก็จะเป็น 0.8 คูณด้วยตำแหน่งที่ตั้ง
0.8
1
1แยกคูณ1อันนี้ 0.8 โอห์มดูนะตัวนี้นะ เห็นนะ 0.8 โอห์มต่อไปคู่ที่2นี่นะครับ คู่ที่2ได้ 1.2 โอห์ม เห็นไหม เห็นนะตัวนี้ได้มากตัวนี้ได้น้อยกว่าอันนี้ได้มากกว่าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไฟที่ออกมาจาก2ชุดนี้จึงไม่เท่ากัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นชุดที่เป็น 0.8 มันจะได้โวลต์ออกมาที่ 9 โวลต์ นะส่วนชุดที่เป็น 1.2 มันจะได้ไฟออกมา 11 โวลต์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะสังเกตนะครับเห็นนะโอห์มยิ่งสูง ไฟยิ่งมากขึ้นเหมือนกับคอยจุดระเบิดเลย เห็นไหมโอห์มยิ่งเยอะไฟยิ่งออกมายิ่งสูง นะครับโอเคนะนี่แหละนะครับนี่คือการอ่านค่าโอห์มนะครับ